ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ผมนัทนะครับจากเพจ Number9Option โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเทรดนะครับ IQ OPTION เหมือนเดิมเนาะแต่เราก็จะมาเทรดตาม เขาเรียกว่าเทรดตาม เป้าหมายที่เราวางไว้ ก็คือว่าเราจะมีอยู่3แบบนะครับผมจะขึ้นจอให้ดูเนาะ นี่3แบบนี้นะครับแต่เราจะเทรดแบบสุดท้ายนะครับก็คือ Loss Recovery นะครับ ถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมหรืออยากได้อะไรเนี่ยให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้เนาะ โอเคนะครับ คือลิงก์เนี่ยที่ผมจะส่งไปให้เนี่ยมันจะมีวิธีการเล่นด้วยนะครับซึ่งมันก็จะไปที่ในเพจเราเนาะก็ถ้าเข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้เราด้วยนะครับ โอเคเนาะแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คือการ จัดการเงินเนี่ย มันไม่มีคำว่าตายตัวนะครับเราจะเทรดแบบไหนก็ได้ที่เป็นแบบสไตล์ของเรา ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นแบบ Loss Recovery นะครับ ซึ่งไม้1ไม้2เนี่ยผมก็จะกดตามปริมาณที่ผมพอใจนะครับอย่างเนี้ย ไม้แรกผมกด10เหรียญ แล้วไม้ต่อไปผมก็จะกดอีก10เหรียญนะครับเป็น20เหรียญใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม้สุดท้ายเนี่ย ผมยังแพ้อยู่ผมก็จะกดไม้ละ40เหรียญเลยนะครับซึ่งเป็นการเอาคืนเนาะไม่ใช่เอาคืนแบบ ต้องได้เลยนะครับเป็นการเอาคืน ทุนนะครับเป็นทุนที่เราต้องเอาคืนเนาะ แต่ถ้าเราแพ้แล้วก็ยอมรับนะครับว่าเราแพ้นะครับ ถ้าถามว่าเล่นแบบนี้มันก็ข้อเสียมันก็คือว่าเวลาเราได้กำไรเนี่ยเราได้น้อยแต่เวลาเราขาดทุนเราขาดทุนเยอะนะครับ ซึ่งการจัดการเงินเนี้ยเหมาะกับคนที่ทุนหนา นะครับ ทุนหนาพอสมควร แต่ถ้าอยากเล่นการจัดการเงินอื่นอย่างการจัดการเงิน1 2เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เนาะ1 2เนี่ย ผมค่อนข้างเล่นบ่อยแล้วนะครับไปสามารถติดต่อ ได้ ติดต่อในเพจเราก็ได้หรือจะดูในช่องเราก็ได้นะครับว่ามีการจัดการเงินแบบนี้อยู่เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Winning Martingale นะครับ โอเคตอนนี้ผมเสียไป2ไม้แล้วนะครับ ก็20เหรียญเนาะผมเสียไปมา20เหรียญละ ผมก็จะกดไม้ที่3นะครับก็คือเป็นเซตแรกนะครับ เซตการ Loss Recovery ของเราก็จะมีอยู่3ไม้นะครับต่อ1เซตเนาะ โอเคอันนี้ผมขอกด40เหรียญเลยนะครับ คือเป็นไงเป็นกันนะครับ ก็คืออยากจะทำให้เพื่อนๆพี่ได้ดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้นะถ้าผมเสียผมก็เสียนะครับหยุดที่ตรงนี้เลยหยุดที่40เหรียญนะครับ โอเคตรงนี้ได้จังหวะดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม้1ไม้2เนี่ยเรา รีบเข้าไปเกินรีบเข้าเหลือเกินนะแบบ มาปุ๊บกดเลยมาปุ๊บกดเลยเนาะ แต่ก็การเทรด OTC เนี่ยถ้าถามว่าจริงๆเนี่ย ดูตามเทรดเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ win ไปเนาะคือคลิปนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าให้ดูการจัดการเงินเป็นหลักเนาะ โอเคเนาะโอเคนะครับส่วนนี้เราก็ได้กำไรมา15เหรียญนะครับเห็นไหมครับเราขาดทุนไปตั้ง60เหรียญแต่ได้มา15เหรียญ ย่าน16เหรียญนะครับ โอเคก็เสี่ยงพอสมควรนะครับก็ไปต่อกันนะครับ อันนี้ผมก็จะ ถอน ให้เหลือสัก50เหรียญนะครับ เพราะว่า ให้มันทุนน้อย ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าสังเกตเวลาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งแล้วเพราะว่า ผมติดธุระนะครับ โอเค แล้วเราก็มาต่อกันเลยนะครับที่50เหรียญเนาะเมื่อกี้เราเริ่มต้น100เหรียญใช่ไหมครับซึ่งมันก็ เกือบล้านเหมือนกันเนาะตอนนี้เราก็มาเริ่มที่50เหรียญกันนะครับ เริ่มต้นที่10เหรียญไม้แรกเหมือนเดิมนะครับ ก็ในเรื่องของเทคนิคเราก็จะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะว่า อะไรอ่ะเพราะว่าเทคนิคเนี่ยมันก็ใช้แบบเดิมๆนะครับในคลิปก่อนๆเนี่ยผมก็ได้สอนเรื่องเทคนิคอะไรไปเยอะมากละ ซึ่งผมก็เอามาใช้กับคลิปนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายเนาะ โอเค อันนี้ก็ตั้งเส้นนะครับเหมือนเดิมเนาะตั้งเส้น ซึ่งผมก็จะบอกอีกอย่างว่าการเล่นแบบ Loss Recovery หรือ Loss Martingale เนี่ย ก็หรือการทบไม้นะครับก็คือว่าข้อเสียเนี่ย ขาดทุนเยอะแต่ได้กำไรน้อยนะครับ แต่ก็ลองคิดดูแล้วกันครับว่าเราจะเล่นแบบไหนดีเนาะหรือจะลองทั้ง3อย่างเลยก็ได้นะครับ ก็ถ้าอยาก รู้ว่า3อย่างเล่นยังไงก็ ทักมาในคอมเมนต์ได้ครับว่าต้องการ ดูรูปทั้ง3การจัดการเงินนะครับเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไปให้เนาะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ลงไป เท่าไหร่อ่ะประมาณ 18.9 นะครับซึ่ง เมื่อกี้กับ ไอคลิป ต้นคลิปเนี่ยกับตอนเนี้ยเราจะเล่นต่างกันละ คือเมื่อต้นคลิปเราขาดทุนใช่ไหมแต่อันนี้เราได้กำไรปุ๊บเราก็จะเล่นแบบอีกแบบนะครับก็คือเป็น ทุนที่เราจะเทรดแล้วก็บวกกับกำไรนะครับ ก็คือเป็น winning martingale นะครับ แต่ถ้าเราเสียเราก็จะเล่นแบบ losing martingale หรือ loss martingale นะครับ โอเคนี่เห็นไหมครับเราแพ้ปุ๊บ เดี๋ยวดูนะผมจะกดยังไงนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าการจัดการเงินเนี่ยมันไม่มีอะไรหลักการตายตัวนะครับ โอเคผมก็จะกดขึ้นแล้วนะครับ สักครู่นะครับแต่ตอนนี้กำลังกราฟแบบ จะขึ้นหรือเปล่าเนาะซึ่ง OTC เลยก็แบบลังเลนิดนึงเนาะ ซึ่งไม้สุดท้ายเนี่ยผมจะ all in นะครับ ที่ all in ไม่ใช่อะไรก็ประมาณว่าแบบ เสียเวลานะครับเสียเวลาแบบ ยังไงอะคือแบบอยากให้มันจบเร็วๆนะครับโดยที่ เราจะได้ไปทำอย่างอื่นนะครับผม ถ้าเราเทรดทีละน้อยๆอย่างเงี้ย ต้องมีเวลามากพอสมควรนะครับเพราะว่าเราจะขาดทุนชนะขาดทุนชนะนะครับถ้าเราชนะภายในแบบ สองสามไม้อย่างเงี้ยแล้วก็จบงานได้ไวนะครับ แต่อันนี้เราก็ต้อง ต่อทีเดียวเร็วเลยนะครับแต่ก็ข้อเสียก็คือขาดทุนก็คือขาดทุนนะครับ แต่ได้กำไรก็คือพอนะครับเนาะแล้วก็ต้องมี limit นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ค่อนข้างลังเลนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะครับ40เหรียญนี่ถ้าถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะครับ ก็เยอะเลยนะครับ ก็ถ้าชนะนี่ก็ได้ประมาณ 1,000 บาทนะครับเนาะ แล้วก็ ถ้าเสียนี่เราก็เสียไป1,000 กว่าบาทเหมือนกันเนาะ มันค่อนข้างลังเลนิดนึงเนาะ ก็เหมือนเดิมครับถ้าอยากได้การจัดการเงินก็ ทักมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ เราก็จะส่งลิงก์เนี่ยไปยังเพจของเรานะครับ ก็ถ้าเข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้เราด้วยเนาะ โอเคตอนนี้ผมมองว่ามันน่าจะขึ้นไปสุดเทรนแล้วนะครับหรือมันจะขึ้นต่อนะครับผมก็ต้อง รอดูปฏิกิริยาของมันนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับโอเค ตอนนี้ผมกดพุทนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นโดจินะครับ ซึ่งถ้าสังเกตฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็มีโดจิเหมือนกันใช่ไหมครับลองดูนะ ตรงข้ามระหว่างกันเลยนะครับ ซึ่งเราก็ บอกเลยว่ามันน่าจะเป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ตรงเส้นกริดพอดี นะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวละ ผมก็เลยกดพุทลงมาเลยนะครับ วินไหมครับอันนี้ก่อนนะ โอเควินนะครับซึ่งเราก็ได้กำไรมาประมาณ50 60 70 10กว่าเหรียญเหมือนเดิมครับรวมๆกันแล้วจากเมื่อกี้ก็ประมาณ เกือบ30เหรียญได้นะครับโอเคเนาะก็ ถ้ายังไงก็อย่าลืมไปติดตาม ช่องน้ำมันนายของเราให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเข้าไปในเพจของเราแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ คลิปเราด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบมากครับ